นับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ที่เราลงปลูกไป สำหรับแปลงสาธิตของเรา เป็นวันที่ห้าสิบสอง ส่วนสำหรับ การ ตัดดอกของเรา วันนี้เป็นวันที่เจ็ดครับ รวมทั้งหมด ในการ เริ่มต้นทำแปลงของเรา จะเป็นกี่วัน สำหรับการตัดดอก เราจะตัดได้กี่วันครับ เราจะมานับดู ว่า เมื่อทำเป็นระบบอินทรีย์แล้วเนี่ย เราจะตัดดอกเขาได้นานไหมครับ นี่คือสิ่งแปลกปลอมครับ นี่ครับ กินกลางวันเลยนะครับ กินทั้งกลางวันกลางคืนเยอะอยู่นะครับ แต่สีเขานี่จะเป็นสีออก เขียวๆนิดนึง ชอบกินครับ ชอบกินดอก ดอกที่ใหญ่ๆด้วย นี่ครับ ตอนที่เราลงจับ ที่กินใบตอนนั้นจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาล จะกินทั้งกลางวันกลางคืนแหละครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เราก็เห็นผลของการได้ปลูก เยอะๆนะครับ ปลูกเยอะๆมันดี สำหรับจิตใจ สำหรับการบริหารครับ เราก็ได้ความรู้และประสบการณ์แล้วจากการทำแปลง ถึงแม้การตัดดอกของเราจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่ครับ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือการดูแลรักษาแล้วก็เกี่ยวกับพวกแมลงเราก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ เกี่ยวกับพวกแมลงก็ปล่อยให้กินไปเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับ พวกยา ยายาไล่แมลงก็ไม่ได้ลงเท่าไหร่ ก็ถือว่าเรามีเยอะพอประมาณ ก็ให้เขากินไปบ้าง แต่ก็เริ่มมีหนอนแล้วครับ มีหนอนก็เริ่มลงหนอนที่ลงยาที่ควบคุมหนอนแล้ว แต่ช่วงนี้ก็คือฝนเนี่ยทุกวันเลยนะครับ ไม่หนัก เท่าไหร่ แต่ก็เรื่อยๆครับ อย่างเมื่อคืนก็ปล่อยๆมาชั่วโมงสองชั่วโมง นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ พวกเกี่ยวกับ เชื้อรานะครับ เชื้อโรค ที่จะตามมา ก็คือเรามีหญ้าด้วย ก็ต้องทำความสะอาด ส่วนมีดที่สองเราตัดไปแล้วนะครับ ส่งไปเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไปเลย ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักพันนิดๆนะครับ ไม่ได้เยอะ แต่มีดที่สามมีดที่สี่นี่ ถึงมีดที่ห้านี่ก็คือความหวังแหละครับ ส่วนมาก คนทำดาวเรืองก็จะรู้ว่าส่วนมากที่เก็บได้เยอะๆก็คือสาม สี่ ห้านี่ครับ ช่วงนี้แหละ พีคที่สุดแล้ว ของเราก็ดูแล้วก็น่าจะใช่นะครับ เนี่ย เริ่มดกมากแล้ว มีต่อไปก็เป็นมีดที่สาม แต่เราก็ แต่ตามกำหนดก็มีดที่สามแหละครับ แต่เอาจริงๆแล้ว ด้วยความที่เราขายดอกไม้ด้วยนะครับ ขายมาลัย ขาย ดอกไม้กำนะครับ ทำส่งร้าน ทำส่งอะไร ก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าเราก็มีตัดไป มีตัดไปทำก็เลย บางทีคนผ่านมาขอซื้อ ร้อย สองร้อย อย่างเนี้ย เราก็ตัดขายนะครับ อย่างอยู่ที่นี่ก็คือ เป็นเขมรนะครับเนาะ เขามีประเพณีก็ขอซื้อ สามสิบบาท ขอทำบุญขออะไรก็มีพระมีหลวงพี่มาก็คือ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เลย บอกไม่ได้ว่ามีด มีดหนึ่งมีดหนึ่งมันเราตัดได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ ยังไม่แน่นอนนะครับ ยังบอกไม่ได้โดยตรง เพราะว่าเราก็ขายย่อยไปนะครับ บางทีก็ถวายแม่ชีถวายพระ อะไรก็ว่ากันไป เล็กๆน้อยๆก็ไม่คิดตังค์อย่างนี้ครับ เหมือน เหมือนเรากำลังทำตลาดสร้างแบรนด์ของตัวเองประมาณนั้น แล้วก็ได้ อย่างขี่รถผ่านมาเขาก็มองเห็นนะครับ คือมันติดถนน ติดถนนก็มองเห็น ก็ได้ ความสุขนะครับ มีดอกไม้ให้ชมให้ดูนี่ครับ แต่ว่าสำหรับการปลูกเยอะๆอย่างนี้ของเราคือมันเห็นได้ชัดเจนว่าสวยครับ สวยเลย สวยเลย คือเราทำให้เหมือนใครเราออกแบบ อย่างนี้ครับ อย่างมีหญ้าอยู่ตรงกลางเราก็พยายามทำความสะอาด คือเวลาเราเดินเข้า มันจะ มันจะเข้าจัดการ แปลงได้ง่าย ครับ แล้วก็ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยด้วย ก็อยากจะนำเสนอในลักษณะที่ว่าเออทำเป็นเชิงท่องเที่ยวได้ละของเรา นี่ครับ ก็เลยมีโครงการที่จะปรับปรุงร้าน ปรับปรุงร้านทำสะพานเดินทำอะไร ในรูปแบบไม่ได้ เน้นที่ตัดดอกขายอย่างเดียว แต่ตัดดอกขายเขาก็พยุงตัวเองแหละครับ เลี้ยงระบบเข้าไป แล้วก็เลี้ยงเราไปด้วย โอเคนะครับ ช่วงนี้สวยงาม ถือว่าสวยแล้วครับ สวย เข้าสู่มีดที่สามแล้ว แต่ออเดอร์ไม่รู้ว่าจะ มาตอนไหน ช่วงนี้ก็ถือว่าราคา โอเคแล้วครับ เข้าสู่วิสา วิสาขะแล้วครับ ช่วงเทศกาลวิสาขะ ร้านค้าทั้งหลายก็ต้องตุนดอกไม้ไว้วิสาขะแล้วครับ ราคาตอนนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วครับ แต่ของเราไม่ได้ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ แต่ก็พอตัดได้แล้วครับ เนี่ยปุ๋ยก็ยังไม่ได้ลงนะ ก็มีแค่เท่าเดิมแหละครับ แค่ใส่ขี้มะกองแล้วขี้เถ้าอ้อยของเราเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ใส่อีกเลย อันนั้นก็เป็นพวกพ่นฮอร์โมนที่ เหลือบ้างนะครับ ก็พอดูได้นะครับ พอเก็บได้ มีที่สามที่สี่นี่ก็น่าจะ ดอกใหญ่อยู่ ก็มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองบ้างครับ ได้อยู่ นี่แหละ แต่ลูกสวนที่ทำด้วยกันเนี่ยครับ คนที่เขาทำด้วยกัน ที่ขายดอกไม้ด้วยกัน ที่เขาทำเป็นอินทรีย์นะครับที่ที่เขาทำเคมีนะครับ โอ้ดอกใหญ่มากครับ เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเลย ถ้าดูตามประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย Local เอ็กซ์ วัน เนี่ย สีนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ดก แต่ว่าก็ใหญ่อยู่ ก็ใหญ่อยู่ ลักษณะดอกก็ ถึงจะไม่เป็นเรนนี่ แต่เขาก็ดูแข็งแรงนะครับ ดูแข็งแรงดี กลีบดอกเขาดูแข็งแรง สู้กับฝนได้ครับ สู้กับฝนได้ประมาณหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้เจอฝนที่หนักๆแต่ดูลักษณะกลีบดอกเขาก็ถือว่ายังถือว่าโอเคอยู่นะ โอเค ถือว่าผ่านแล้วครับ เท่าที่ดูมานะครับ ถือว่า ผ่าน แต่ว่าไม่รู้จะการต้านโรคหรือว่า พวกเชื้อราต่างๆ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง แต่คือลักษณะก็คือลักษณะกับเรนนี่กับฝนนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ กลีบเขาแข็งแรงอยู่ ลักษณะดอกที่ดีอยู่ นี่นะครับ นี่คือ คนที่มาอยู่ <coughs> ท่ามกลางจริงๆครับ เนี่ย อยู่ด้วยกันครับ อยู่ด้วยกัน ทำให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้กับเขาด้วย นี่คือศูนย์กลางของโลกครับ ธรรมชาติ อยู่ด้วยกันพอ พอเราไม่อะไรมากมายกับเขาแล้วก็ ได้ศึกษาได้เรียนรู้วิถีของโลกวิถีของ จักรวาลนะครับ ความเปลี่ยนแปลง เริ่มเห็น เราไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำลายเขาครับ แต่บางทีก็ถ้ามันเยอะไปเราก็ แค่เพียงไล่ๆหรือป้องกันเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลาย ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดจะเสียหาย เสียหายก็เป็นดอกสองดอกไป ฝนตกมาก็ นี่ครับ ถ้าไม่มี ขึงสาย รัดไว้นี่ โอ้โห เจอฝนนี่คงจะล้มแล้ว พาเดินชมสวนครับ ถือว่าในช่วงที่พีคแล้วครับ ช่วงนี้ สาม สี่ ห้าเนี่ยน่าจะพีคสุดๆแล้ว แต่ดูจากลักษณะที่เราตัดเกือบทุกวันเนี่ย สามนี่นะครับ น่าจะเยอะสุดแล้ว หรือยังไงก็ยังไม่ทราบ แต่ของเราน่าจะเป็นสามนะครับ ที่กำลังดกมากๆอยู่ อันนี้ถือว่าดกสำหรับเราแล้วนะครับ แต่สำหรับสวนอื่นนี่ก็ โอ้โห ทำได้ดอกใหญ่ ทำได้ดกกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันเป็น เคมีเนาะ เคมีเนี่ยครับ อย่างแปลงใกล้ๆกันเนี่ย ข้างล่างเนี่ย อันนี้ก็ใส่ทุกอย่างนะครับ แต่ก็เน้นไปที่อินทรีย์เหมือนกันนะครับ แต่ก็มีบางช่วงที่ต้องใส่เคมีอยู่ เพราะความไม่มั่นใจแล้วก็ บวกกับอะไรหลายๆอย่างครับ แต่ก็ไม่ได้เป็น อินทรีย์ใช้เคมีเยอะนะครับ ส่วนมากก็เน้นไปที่ อินทรีย์กันนั่นแหละ แต่ก็มีบางตอนที่เป็น เคมีครับ มันก็เลยยังไม่ ไม่ผ่าน แต่ของเราก็คืออินทรีย์แบบ ชาวบ้านแหละครับ ชาวบ้านจริงๆไม่ได้เพิ่มปุ๋ยอะไรเลย แต่ถ้า ทำอย่างนี้แล้วมันก็ได้ความรู้นะครับว่า อืม มันผ่านนะ ถึงแม้ปุ๋ยเราจะไม่ได้เยอะ ไม่ได้เลี้ยงดูเขาดีอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วครับ ใช้ได้แหละ ถ้าตามที่เราผ่านมาสองมีด ขายปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆไปด้วยก็เกือบเกือบสองพันแล้วล่ะ ถ้าคิดจำนวนตังค์ อันนี้ที่เหลือก็เป็นกำไรเป็นอะไรก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่เราภูมิใจก็คือเราทำได้ครับ เราทำเป็นอินทรีย์ได้ มัน มันไม่ได้ยากนะครับ มันไม่ได้ยาก สำหรับการทำอินทรีย์ อันนี้ที่เราคือมันสบายไปเลยนะครับ สบายมาก สบายมาก เรื่องระบบอะไรทุกอย่าง เรื่องหนี้เรื่องสิน เรื่องเงิน เรื่อง การลงทุนอะไรต่างๆ มันไม่มีมารบกวนจิตใจเราเลย อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆสำหรับการทำอินทรีย์ของเรามาถึงตอนนี้ ดีมากๆเลย แต่ เท่าที่ผ่านมาก็คืออันนี้ ติดลาย หรือว่าแมงกินแล้วก็ น่าจะเป็นแมงกัดแมงกินเหรอ เหมือนติดลายละ แต่ไม่น่าจะใช่ เพราะว่า ตัดยังไม่ได้หลายรอบหรอกครับ ถ้าจะติดลายจริงๆน่าจะ มีดที่ห้าที่หกหรือที่เจ็ดนะครับ หรือจะเป็นฤดูฝนจริงๆ ที่พื้นมันแฉะและไม่ไม่ไม่สะอาดนะครับ แต่ตอนนี้ดูลักษณะดอกดูลักษณะของเขาก็ ยังไม่คิดว่าติดลายนะครับ ไม่อยู่ในอาการที่จะอ่อนแอ ผมก็สู้กับโลกได้อยู่ สบายแล้วมาถึงตอนนี้ก็คือไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้ว ก็มาดูแลเขาเท่านั้น สบายมากๆสำหรับอินทรีย์มันก็ลำบากเฉพาะช่วงแรกๆแหละครับ ช่วงแรกๆ แต่ตอนนี้ก็สบายมากแต่ช่วงที่เราจะผ่านได้หรือไม่ได้นะ มันมีปลีกย่อยเยอะอยู่นะครับช่วงนั้นต้องผ่านให้ได้ ฉะนั้นอินทรีย์ระบบอินทรีย์เนี่ย ถึงเหมาะมากๆครับกับพุทธเกษตร คนที่เป็นเกษตรโดยความเป็นพุทธจริงๆนะผมว่าไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลย การทำอินทรีย์แต่องค์ประกอบทุกอย่างมันก็ต้อง มีแล้วนะครับ แต่ถ้าปณิธานแน่วแน่แล้วบวกความเป็นพุทธเกษตรแล้วก็ผมว่า สบายครับสบายมากเลย สำหรับการทำอินทรีย์ ผลที่ประจักษ์มันก็จะ ไปเชื่อมโยงแล้วก็ ผลักดันระบบที่มันเป็นพุทธะอยู่แล้วนะ ให้เจริญงอกงามก้าวหน้าไปได้อีกแต่หลายอย่าง มันเหมือนการปฏิบัติธรรมการ เจริญธรรมไปในตัวครับ ระบบทั้งสองอย่างมันจะวกวนกลับไปกลับมา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้พัฒนาไปได้ นี่คือสิ่งที่เรากำลังเห็นตอนนี้นะ มันได้เยอะจริงๆแหละครับเยอะมากจน ไม่รู้จะพูดยังไงอธิบายยังไงนะมันต้องลงมาพิสูจน์จริงๆ นี่ครับ พุทธเกษตร ที่เราได้จากอินทรีย์ Episode นี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน episode ต่อไป สวัสดีครับ